สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูปิ่มนะคะ คุณครูชื่อคุณครูที่จักษนาศรีพวันอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ สอนในระดับชั้นอนุบาล1/3นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหน่วย ขยับกายสบายชีวีนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการออกกำลังกาย เดี๋ยวนักเรียนไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เชิญค่ะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายมีประโยชน์คือช่วยเพิ่มสมรรถภาพของหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เพิ่มความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ ไม่ให้กล้ามเนื้อของเราตึงเครียดเกินไปนะคะ เพิ่มความตึงเครียดของจิตใจเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเคลื่อนไหวร่างกาย ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของข้อต่อนะคะ เพิ่มความอ่อนตัวกล้ามของกล้ามเนื้อและเอ็น ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ของประเภทของการออกกำลังกายนะคะเด็กๆ ประเภทของการออกกำลังกายจะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ คือ 1 ประเภทของการออกกำลังกายที่เรียกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ เป็นการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหว ตลอดร่างกายอย่างต่อเนื่องนะคะ และเป็นการออกกำลังกายที่ไม่รุนแรง เช่นการวิ่งเหยาะๆวิ่งทางไกล การกระโดดเชือก การปั่นจักรยาน และอีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบแอนแอโรบิกนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายแบบแอนแอโรบิกเป็นการออกกำลังกาย เพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ เป็นการกั้นหายใจ เช่น การวิ่งระยะสั้น การยกน้ำหนัก เป็นต้นนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนรู้ ประโยชน์และประเภทของการออกกำลังกายไปแล้วนะคะในวันนี้ เดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกทีใน หน่วยการเรียนรู้หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย